กินหมูปิ้นน้ำกันเด้อเพราะนี้กินเครื่องโตเพราะว่าบาหล่ายเนี่ยแม่เซวมาเล่นน้ำแม่เซวเล็กมาเล่นน้ำกินหมูปิ้นวันนี้60คนรัฐบาลหน่วยขาย10คน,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 นเนี่ยเนาะทดลองแซมซับสไคร์ทดลองัแซนซับสไคร์ทวีนอ่างเด้อยูทูบนั่งนั่งหลัวพอบางว่าันนี้ปิ้นหมูเครื่องโต พอว่าแสนหนึ่งก็เล้กินยังเครื่องโสผู้ดีสิบคนเสียพลูกเข้าลูกหลังเข้าคนรวมเพลงกันเขามาผู้ดีเป็นสิบคนใจกันยังอีกมูอีกสองฟารีมม่ล,ลี่เหละ่จะมามันยังมาบ่ได้เพราะว่าป้าไก่คนก่กนกไอหมูนี่ก็เป็นกระยับกระยับแค่ล่ละข้ามันไปใายเงี้ยได้ตอนหนึ่งอยูอย่นะ พอพ่อพอได้กินแล้วจุเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ยกินน้ำแข็งเดอ้อกินหมูเครื่องโตมืว้ยนี้เพราะว่าคนบ่หลายสิบคน,นกินน้นกินหมูแล้วก็กินนันไข่ลูกน้ำมันนี้เนาะฉจนน่ะกินั่ว้พักนี่มีคว้พักน้ำคว้วพักรวมมรคว้พักอ่ากะลํากะลัมน้ำปลากน็นมีแค่ฉจนน่ากินน้ำแข็งพี่น้อง กำเมเสีอวใส่เบียร์เข้าเบียร์เฮาโอเคชอสชอยูดีมีแหงเนาะมื่อนี้วันเออเมื่อนี้มืดกินมื้อเกิดยากมันไกินปิ้นหมูปิ้นหมูหมูปิ้นส่วนผักเขาก็งามหมกินยังไ่ได้กินแซ่บาได้หรอแซ่บ กุน้าหมูปินเทาแทเรกกระนอกลังเด็ดพักเสเอามากินกับหมูปินเออบัวตองเราบัตองห้องห้างมัน่คยกินท่านใจขน่องามๆนออเนี่ยพกเขาท้องนี่ยังไงเนาะ

ย่ามาจัดเยยยยยหูมาได้ละย่ามาจัดตุบย่เอเบอ่งหมูปิ้นแล้วไหมอันนี้มันนีอย่างฮ่าต้นไผ่ต้นไผ่หมูปินหมูปิ้นเพียงเดียว พอดีกินพี่น้องไอ้ทนปิ้นหลาย,ลายๆจะสิกินไปเมดอเด้อมากินน้ำขั่นเด้อเขาบอกอย่างหมันเหลือนะกินแล้วอะสมมติหมูมาได้เนาะอย่างที่หลายคนมันค่ะโอเคเท่ากับปิ้นเบอร์โตกนะแต่ว่านี่มันมีแต่สิบคนเท่ากับพวกมีแต่หมูเท่ากับมีอื่นน้ำแดงใช่นะไใครหล่อใครลูว่าสิ่กว่า,ววาผัดพัก,พกอย่างแบบกินแต่ซียละก็่าก,กินพักน้ำเนาะพี่น้องเนาะมัน,นบอ อันนี้รู้ี่ํามาโลเป็นแสนละรูซี่รูี่อันนี้ว่ะสโรี่อย่าโรซี่โรซี่อันน้าเลยนี่ข้าเลยครัเซนเ่เหรอปอนี่ฮาจอรนี่จอนี่ฮจอนี่เยเรียมมันเป็ดมั่งเรียมมันมั่งแล้วมันมาวอร์สฮปร์ดแล้วย่าเรียม เลี้ยมดูเอาไหมันไม่เป็นอย่างงูมันหรอกเนมาเชียดกับตูขนาดนีร้มเชียดเลี้ยมเชียดเป็นเบืงเด็พักนั้นนะเหมือนเนะบัวรพาักเบียสีม่วงบัวมวเอาบัวยาผักอันนี้นพักผ่านเลี้ยานนี่นะ พัวลพาะพราะันน้ะผักสลีดสลีลเนี่ยในผักสลีดมาลาหาก็เจ็บไป่ี่น้อมเจ็บให้เมเซียวหาหน่วยมืวอานนี่คเจ็บซหน่วยโมเมนต์โเลี่ยมชัดขาดเลยเลี่ยมเย้กเลี่ยมมันชัดขาดตรนี้เลยล่ักเล่ความความสามผักตู้แล้วเลี่ยมนะเออแค่ลอเลี่ยม โอ้จีเรียมโซย์มเรียมโซยประตูนะโซยปรัตูมันนาหนนันเดดพัก์คนเรียมเนาะเอเรียมกินหนามาดูเอเด็ดี บ๊บบ๊ให้กินซอยยามันอะไหมบอยซอยบยซอยเล่มนีเนาะเล่มพับมังอย่งละเมกาแฟบ๊ยเออกแฟโอ้ยสุดยอดกาแวขาดเลยผัสสีม่นผอสสีม่นมาทางนี้เดจุดชายเนาะพอสิม่นไปว่งสีม่นไปว่างหมามาละโอ้ยมาละไข่เห็นบ้นดิ มันอู้อินวยใหญ่ละวโบเห็นด้นี่โมเมนต์โบเห็นเมื่อวานนี่คือวันยังน้อยเมื่อนี้แหละใหญ่มันมีสองชนิดเมื่อนี้แหละใหญ่เลยเห็นปะใหญ่ละเมือนเห็นปะตอนนี้กกำลังกำลังใหญ่บอเต็้โอ้ยเต็มหมองมาแล้วเห็นบี่น้อง เอ้ยมันสุกแล้วบอยมันสุกสุกอนอย่าเฝ้าเด็ดเมันนี่็นบอจุเจ้ามาลาไปเอมเนนเมาเลนิล่นปกินบเล็นบะกินมาเลกลังค้นบอลลยเด็ดไทยม่เียวกับซีนวย มักโม่กับเบิร์ละลามใส่กินหมักโมมาแค่หักวาเมื่อระห่างเอหมอบไปมันตืมเนะนเลี่ยมไปเลี่ยมฮะแซบแห้งกันบน่หนฮะคุณแซบแห้งกันบ่หนินเลียม,มนะัมมมนกเนียมีเป็นบ่เลี่ยมตุมัสตุ่มเลี่ยมนอาทอตุ่มัสตุ่มลบคน โอ้ยมันท่นุปเ็ดมากเยหนาน้าเห็ดนมน่อหมูม่เห็ดนกินดิเอมาใส่หูกินหมูเออล้างพักก่อนล้างพักก่อน บ้านๆพี่น้องเอ้ยใครลูกกับพ่อได้เสรจานพักไปเลยพักกันเลยพักเต่ายอมแม่เลยกินแบบบ้านๆอ ok ีซี่อีซี่เนาะมวลมวลเฮ้ามืนอนีはは่ยเลี้ยมเนี่ยอย่างเลี้ยมเท้าร้องดีๆแล้วเจ้าเด้อพ่อพอล้มไม่เทาอย่างพ่อพอล้ม จะตนเดอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกินทำกยวครับแี่เ<ม>ชียวหอยมันเยอยู่มั้ยี่เชียรไหมเชียงไหมงโมงง ปั้นหมูนะเดี๋ยวนี้ก็มีฟันเจบแทบเลยโมแมทแทบแทบแ้ฟันเจ็บแทบอ้ยโมแซ่โมมีเบียร์โมีเบียร์ต้องเบียร์ไหม ขาอยกกินซูิชายไม่ได้เลยหรอเลือโดนแล้วมะบ้าเขาเลืดเตมมาเผามาให้มาแบบเบียร์ไม่ได้ดีนะลูกก็ไดก็ได้ช่าซื้อฮะช่ซื้อ่นางนี่คือบกกอบเว่าเฮ้ชเซอบกกอบจัดเสือเป็นยังไงวะ เดี๋ยวพวกอาจารย์ก็อาจารย์เนี่ยสิน่ะนี่เป็นอาจารย์อาจารย์เป็นยังไงก็คือหมูปิ้นปิ้นหมูประกอบนานก็คือฮะโอ้อาจารย์นี่นะขั้วพลัตตอนนี้ใหญ่เลยอาจารย์นี่เป็นมอดอะไเอาเย็นใหญ่มอดบ่อกินตอนนึ่งยีมอดมือเลยบ่เออกับขั้วพลัตตอนเลยใหญ่บ่บ่อจะกระฟันอีกใหญ่บ่อหึ เดี๋ยวเ่มสีซีมเบิ่งเด้แบบนี้เด้อตูมาเสร็จรายกานี้ออตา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 มันมันมันนั่นนี่เออเอาลงมาขึ้นไข่ละดิไข่ยู่บอนันไข่ยู่บอนันเต่าปีเดดิเดี๋ยวต่าปีนว้าไม่ดีกันโอเคสซหมูปิ้นเริ่จุ่จ้ตอนนี้เหรอเปลีหมูปิ้น เออนั wow, ่นแหละข้าวลุบลูกสาวของคู้เจ้าบอนไข่นี่ไข่ังไระทางนั้นบได้แต่อขึ้ทางนั้นงนี้งอกขึ้นเออแล้วมันสีเฮีเอาลง หมเปิ้นซบเซาพี่น้อง Cheers Eva <Yeah. S 1> Just joking got Okay เรื่องมันอะไรละซาบหมูปิ้นมหาบหมูิ้นมหืมหืมหืมหหืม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  ซับซับมาดูเก๋แซ่บเยังชบาเขาตั้งก้องข้าหนอลงเลยใช่ปะทำไมแมเซลกับซีมอะฮะโอ้โหที่มซีมเรากร ซีมังมือบเปื้อนเนระแซ่บแซบเซลซีมึงรูอือแจงกับแกววนี้บอกีละล่านรีบรอทามึงก่อนกเลยแล้วนะการโซเลยแซ่บเนาะแซ่บแซบหลายแซ่บหลาย ะแะมาดอ่ะสูานอีกเอออาจารย์อาจารย์ที่ดีนั่มาอาจารย์ Hả? hãy chạy như đề lên mà ừ ừ ngọt, không? được Ăn ừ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  thế này ừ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  mà, ừ ừ <laughs> มีแมวงวันแล้ว่นี่โมีเหรได้กนมาหรือว่าเสาลมแล้วมันสูดีอเอาครอยู่มีมีผึ่งม,มาละแมงวันา เอออย่างนั้นแล้ววันไหนรอดนี่วะเอ้ายังมั้งที่มีไปเลยก็เจ้ารวงน้ำพร้อยแน่นอน ก็าลวอยู่่ะเันจะซักเขาเอาเขาเอาสอบจิ้มจิ้มมันเอาสอบจิ้มจิ้มมันบ่ฮะจอาสอบซักซักมันบ่อสอบซักซักหนังมันบ่บ่ได้สอบเลยบ่้บ่ได้สอบไปมอสิเบิร์ล จะตัดหมากกระอุมเจ้าลวกในนึมันก็จอกมานะกดว่าเขาเขาเขาปิดเขาไปดูโอใส่กระุตากกันดิพอตอนนี้มันลมพี่เนาะพี่้าปี แกดไ,ได้ยังฟันไได้ยังขาต้องกลงงกอง้องเ่กนบโมเมียวายนะบ้างอ่ะไมงมุมกอมเด้อน,นี่เด้อใครนต่มาตบเพิ่งนะโมเมนต์เึ่นว่ t h

ăn <laughs> cơm Welcome.

โอ้โห Cheers Okay He's my daughter m a y daughter so tall m mm ห็นไหมเห tall Cheers Cheers e v e r y b i d a y อบ๊ายบายเมเซียอเบ่อนเดเบียร์ะตามกันเมเซียสละ โอเคบายบายพี่น้องบายบายเมื่อนี้แม่เซลมากินปีนหมูน้ำสลร์กันแสนซับสไคร์เอาเชียรอาเชียร์ตั้งแม่เซวบายบายโอเคบายบายสบายดีอือฮะ